อันนี้เป็นหมูป่าตัวแรกนะครับ ที่เคยเจอในชีวิตนะฮะ ขอถ่ายไว้หน่อยแล้วกัน เอ้ยจึ๊ก มืดจุง
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เอง
นี่อาบแล้วเหรอฮะ
อาบน้ำเนี่ยมาอาบน้ำ
เฮ้ย เล่นโคลนแล้ว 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 ความหน่อยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอา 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 ตัวใหญ่เหรอ โหยเหมือนหมูจริง นอนแล้ว นอนอ้วนเลยครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เออ นอนอ้วนละจ้า เฮ้ย เจาะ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  ไหนตาวะเนี่ย โอ้โห อ้วนจนมองไม่เห็นตาเลย กินแล้วก็นอนเนาะ สวย โอ้ พอละ